สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC หักแพงเบิดสุขู่สู่คนเนาะกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างใจคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะพ่อพ่อกับสว่างตอนนี้กะบ่แม่นว่าทางอื่นทางไกลดอกเนาะ
มากับสาวางสบายที่เก่าเด้
พี่น้องคือสิฮู้ดีเนาะ
อ
โดยสบายดีสาบุญตามานํกันอีก
เออสบายดี ต้องเตรียมน้ำให้พร้อม
เอิ่ม
ฮ้อนเนาะ
สาบุญตาเพิ่นก็ได้อย่างนี้มาฝากน้องเพิ่นเนาะ
ได้เฟือทางแยกน้ำแจ็คเป็นอยู่บ่ด้วยจังใด
จากไปไปเบิ่ง
โดย
สลายไปก่อนนะพุ่น
อืมทุกคนดีเนาะว่าย่างกลางทุ่งนี่เขายังเป็นร่มอยู่สาวาง
แม่น
เพราะว่างัวนี่ที่มันตายบ่แม่นหยังดอกแดดเนาะ
แม่น ตายเด็ดบ่
แม่น
เด็ดเด็ดแบบนี้ข่อยว่าลูกคือสีเอ็นบ่มีแท้ข่อยว่าสาบุญตา เห็นว่าเด็ดมันขาอันเชื่อโลก
ค่ะชื่อลูก
โยมันเด็ดแหงเนาะ
โอ้ยบายดี
สบายดี
แดด
มานำกันก็สบายดีกันนี่แล้วเนาะ
อืม
มาบัดนี้ได้บันไดสามขั้น
โอ้ไม่ได้
บ่ฮู้ว่าไผเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ
โอ้ยเอ้าน้องมาอยู่จ้ะมีแต่แม่บ่
น้องมะนาวไปทางไหนเด้บัดนี้เนาะไปกาฬสินธุ์คือเพิ่นว่าบ่
อยู่บ่สบายดีได้ไหมเด้อน้องเต้าไปไทยน่ะ
รับประดิษฐ์เท่า
อ๋อเจ้าอ๋อ
ไปดินทางไหนนะเนาะ
อ่ะลงไป ลงน้ำแม่คนก่อนจะคนไปทางใดเนาะโดย
ถามมัน
มากับบ่พ่อน้องมะนาวเพิ่นซ้ำเนาะ
ไล่ว่าเมื่อเมื่อรอบเพิ่นว่า
โดย อืม ไปแต่เช้าพู
แต่เช้าพุ่นแหละ
ป๊าดโธ่
อ๋อทำไม แม่เป็นแก้ยิ้ว <laughs> เต็มหมดเลย
เต็มบ่
แม่น
หาเก็บ
ยิ้วห่าว
หาเก็บแต่มื้อนั้นเก็บว่า
อืม เป็นจะได้ช่วงนี้เพิ่นว่าบ่พังความบ่
อยากไปอยากไปแต่หึงหน้าอยู่บ้านคาบพุ่นน่ะยันไล่พาไปในบ้านคาบพุ่น
เอ
เอออยากไป
อืม
อ
เบิ่งลูกสาววันค่ำบ่
ไปเบิ่ง อืมไปเบิ่งลูกชายคำเพิ่น
เพิ่นอยู่กับเนาะสาวันค้ำช่วงนี้
แต่ตู้คำมา
อืม อยู่กรรมบ่
แม่นเพิ่นออกลูก
อืม
แต่ตู้คำมาแล้วจึงไปแบบแรงก่อนอ้ายใส่สโลม
เพิ่นเกิดลูกเนาะ
โดย
น้ำเกลือเบิดก่อนจึงไปบ่แรงไปเบิ่ง
ไพ่ไพ่ขาวน้ำเกลือน่ะ
ตู้ครับ
ทุกคำเอ้าทุกคำเป็นยังกันนะ
ขายหลายมื้อแล้วก็
แล้วไข่บ่
อืมไข่บ่เมื่อวานนี่คือเห็นนางกินลาบแบ่อยู่
เอ อ
นับแม่
บ่ได้ฮู้ว่าเราไข่เนาะ
ขายก่อนหันนี้มื้อนั้นก็เรา
เออ
เออ
ไปซักไป
เออเอาจะเอาเผือกมาฝากแม่
ห้องหมอ
อาซะนำมาให้แม่จ้ะน้องมะนาวบ่อยู่กะ
เผือกแยกน้ำอยู่ดอกเพิ่นมาอยู่อืมถึงปานใดได้สิมาเนาะบัดนี้เนาะ
นี่แหละ
เด็ดอ่อนพุ่นได้เนาะเห็นบ่
เจ็ดค่ำเมื่อถ่ายเฮือน
เออ
ข้อยคิดว่า คือสิบ่มาแล้วมื้อนี้
เด็ดๆแบบนี้เพิ่นยันบ่มาง่ายดอก
โดย อยากไปหลายมือแล้ว
ไปหลายมื้อ
เดดกระเดดเนาะเพิ่นย่างว่าไปแต่เฮือนน่ะ
แล้วมาเมมาฮอดหน้าไปเอามาไปส่งก่อนแบบแล้ว โทรสิไล่ว่าฮอดเลยเต็งก็หากฮอดหน้าเดี๋ยวนี้มันฮอดไว้แท้มันขี่รถมันไทยเพิ่นว่าเอาบอกอยู่ไปดินก่อนเด้อเพิ่นว่า
เออ
เออเว่าอยู่
อืมบอกจาแต่ว่านี่อยากไปดินเป็นบ้านข้ามอยากไปเบิ่งลูกก่อน
คันว่า
อืม
เพิ่นว่า
คันว่าเพิ่นได้เว้าแล้วนี่
อืม ได้ไปให้ได้
ไปให้ได้เด้
แม่ทางแม่ก็ว่าว่าให้ไปฉันบอกเพิ่นจังไป
บ่ได้ให้ไปแล้วมาหน้าพี่มันแหลกกูขั้นตามว่ะย่างเมื่อวานนี่ย่างเมื่อสองรถลูกค้าโปกรถขี่ข้านรถย่างว่ะ
อืม อืม
อืมแฉบ
โอ้เพิ่นน่ะพักน้องมะนาวเพิ่นก็ออกผักหอมบ่เพิ่นน่ะ
หอม
โอ้ออกบ่ได้ได
อืม
เออ ใช่เพิ่นเอาเอาเอานำมาปลูกอยู่บ่
เชื้อ
หากผักเสริมมื้อน่ะโอ้ปลูกอยู่เฮ้ย
ปลูกก็หน่อยติดแม่นะปลูก
แม่ปลูกบ่
ไปรวมฉินเมื่อไหร่ก็ไปเฮาเทือนเอ้ยไว้อยู่
เอา
มันไปอันนั้นนะ
โบด
ไปโบสถ์
ไปโบสถ์นะแม่มาทาปลูกพัก
เลิกโบดไปเลยติ
อืมแม่ทาปลูกพักบ่มาเทื่อแม่เมื่อนำบังนั่นเขาว่าว่าไปเลยเพิ่นว่า
โอ้ยเนาะ
เรียก
เพิ่นบ่ค่อยอยู่พักเก่าดอกเพิ่นน่ะ
อันนี้ คอยว่าย่านพายุเข้าเด้มันสิลมๆแบบ
เพิ่นว่ามื้ออื่นพายุจะเข้า
อันเด้
อืมเนาะญาติในข่อยพายุปีใหม่นี่อันตรายนะ
เราย่าน ฝนคอยว่าว่าดอกว่าย่านลมนี่ใครอยู่
ปีกายนี่ก็หลังคาไปหลายคนเติบเนาะ
เดินสาวไล่ก็ไปหน่อยอยู่
นี่วันเสาร์
แม่น
แม่น
เที่ยวผู้ไปย่ารับไปชมลูกแล้วโรงเรียนอยู่ มันอ่านชิโน่อ่ะ
อืม
ไปชมแค่เพิ่นวันเสาร์พุ่นน่ะ
หาน
ตู่คำว่าวันเสาร์ว่าจะบ่นี่เพิ่นว่า
เอาจะลงวันบ่
อืม
แล้วว่าทู่แล้วเนาะมือแล้วก็ไปโบสถ์หั่น
เพิ่นแฮ่งนับคักนับแน่เนาะ
โดย เป็นจังได๋สามมื้อนั่นน่ะเพิ่นเอาตำบักหุ่งมาสู่กินแซ่บอยู่บ่
เสียอยู่
อ
บอืกอย่าไปอย่าไปอ่ะน่าจะน่าบัดไปแล้วบัดเขาว่ามาหนึ่งเข่าช่วยเด้ออื่นเช้าบัดแม่ปุ๊กลูกแม่ดูไปหนึ่งเข่าช่วยเขาไปกินตำหุ้งเขาเวลาว่าจ้ะว่ะ
ม เออ
อืมบ่พ่อเพิ่นน่ะคันไปไปแต่เลิกโลกเพิ่นนี่มันช่วยแล้วเพิ่นว่า
แล้ว เพิ่นอายคน
เอาช่วยกันไปมันหลายเวียกอยู่ซั่นดอกเนาะ
แล้วอายได้น่ะเราว่าให้ข่อยน่ะไปเอิ้น
อืม
บ่แล้วข่อยก็สวยคือกันข่อยก็เลยบ่ไปเอิ้นชมบ่สิมาเองต่างคนต่างสวยเด้
ไปแล้วพอดีเขาย่อกินข้าวย่ามมื้อเช้ากับปุกตูบแล้วเนี่ยเนาะเขาย่อเขาจะแช่เขาหิวทงเขาไปในแม่เต่าอ่ะ
อืม
ไปได้เพิ่นเฮ็ดแล้วเลยเพิ่นว่าบ่ไปได้อายเพิ่นคันไปไปแต่เช้าเลยเพิ่นแต่มืดชึ่มเลยเพิ่นว่า
อายนะ เราจังอายได้
อืม
เราว่าให้ข่อยไปเอิ้นเราอ่ะ
มันไปกินตำหุ่งน้ำเล่าได้จะกินตำหุ่งแล้วก็แต่ผมอันผัวเราเป็นผู้จักตำว่ามึงบ่อายว่าใช่ว่ะบ่อายแล้วเพิ่นว่า
อืม
บ่อยากเพิ่นว่า
ผัวแล้วได้อันผัวผัวแล้วจักให้แล้วก็คือมันยิ่งไงได้
อืม
จักป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็ให้ลูกตำให้น้องมะนาวเพิ่น
แล้วอื่นเช้าวันหนึ่งเขาหนึ่งน้ำชอยเด้อเออเพิ่นแล้วบัดแม่ปุ๊บเพิ่นบ่ไป
อืม
กันไปไปแต่เช้าโลดติ
เออเราอายได้ไปช่วยเนาะ
อืมมึงวายว่าใช่ว่ะอืมวายเพิ่นติจ้ะ
ก็บ่ติเราได้แต่ข่อยก็ยังอายอยู่หั่งก็เฮายากลูกยากเต้าเนาะหั่งเฮ็ดได้ได้สั่งก็ไปได้ซำนั้นก็ดีได้เนาะ
แม่น
คือน้องเพิ่นบ่ได้ยากหยังนะก็เพิ่นสิอายนะ
อืม เป็นค่าตื่นสวยติเนาะ
ค่าตื่นสวยว่ะบ่ได้ปลุกแล้วว่าจะตอนเลิกนะ
นี่ ปุ๊บโยพอดีมืดชึมลูกแม่เต้าไปหนึ่งเขาเพราะว่าว่าเพิ่นว่า
อืมน่านอนม่วนเพราะเพิ่น
ยังอยากนอนอยู่เพิ่นว่า
เพิ่นสิให้จนเซาง่วงพู้นแหล้วเนาะ
อืมเลยยังบ่ฮอดเพิ่นบ่เคยตื่นเลิกเลยเนาะ
เช้านี่ไปตื่นมาตู้ค่ำมาแบบไปแล้วว่าเต้าลูกแล้วว่าเต้าอ่ะลุกงงงี้มาลงไปอาบลงไปห้องน้ำช่วยหน่อยห้องน้ำไปเลย
อืม ลมแท้
อืมอารมณ์ส่ำนี้ใครอยู่เนาะอีลมกว่านี้
เลย แม่น ทั้งลมทั้งฝนซ้ำบ่ว่าเลยนะ
บ่เฮาออกมาทุ่งนะมันสิมีลมเลย
แนวนี้บ่
ครับ แม่น
โอ้ใครอยู่สักตก
เฮาอยู่ในบ้านน่ะมันบ่มีลมเด้
อืมตกใจเนาะเนาะ
มาสุโธเผยว่าเช้านี้ว่ามือวัน
แต่เก่าคือบ่ได้ลมเนาะ
โดย
จันทร์มาฝนจะตกทำคลิปนะครับหรอ
อ่าน
สิแม่นเนาะว่าจะเนาะฮ้อน
อย่าไปทางไหนเด้อย่านเด้
กลางคืนมาอยู่เช้า
ก็ได้ยินหลายปากหลายคนอยู่เว้า
อาบน้ำเช้าเทื่อซ้ำเทื่อยังฮ้อนอยู่
สองมื้อเนาะร้อนแรงคักอีหลี
แม่น
เมื่อคืนนี่นอนจนบ่หลับป๊าดโธ่
เมื่อวานนี่แห้งหนักกว่ามื้อนี้เนาะวานนี่ค่ะฮ้อนแฮง
เพื่ออะไรใครย่อยเปิดพัดลมกะ <laughs> ขนาดกลางคืนบ่มีตะเว็นได้นี่
แม่นเปิดแอร์ใน 19องศายังโอ้คือบ่เย็น
อ้า เจ้ามีแอร์ข้อยเปิดพัดลมปั๊บโธ่
เออ 19นะอืมยังว่าบ่เย็นได้อะ
เออ มาใช้สัตว์พยกอะไรจนมันนอน
จะให้มันร้อนน่ะติ
เนาะ เออ
เสียงแอร์มันหนักได้ชาวชาวลายมันจนผุด
เออ
ผุดบ่โทษ
ใช้ใช้กำลังมันเกินเนาะ
มาโลดสัน
แม่น
จังเย็น
แบบ มีเครื่องเดียวสิบ่นอกก่อนบ่วะ <laughs> ร้อนโพดพัดลมนี่ซ้ำเฮาพัดแดดเข้าไปเนาะมันร้อนนะ
แม่นแหบ
แหม
แม่นแล้วคือว่าเจ้าอยู่เรือนนี่บ่เป็นตาอยู่มันร้อนแหบอยู่
ฮ้อนก็บ่ดีหนาวก็บ่ดีเนาะคนนี่
โอ้แม่นอยู่นานมีลม
นาแบบมีลมเด้
คันอยู่เฮือนก็สิได้อยู่ตารางนั่นแหละ
โดย
เนาะ
บ่ได้แหบบ่ตาราง
บ่เห็นปานใด
มันมีสอง
ชมสัตว์เนาะ
เออ
สั้นเด้ใครอยู่เนาะ
อืม
โอ้เย็นเลยเด้เห็นน่ะ
ว่าเมื่อวานนี่แข่งแดดเมื่อบัดมาแข่งแดดมาอีก
อืมเมื่อยังแต่เวท
คือยางบ่ได้ไกลก็คือขาก็คือว่าโป๊กว่ะ
เมื่อยังน่ะ
เนาะเมื่อยัง FC เพิ่นว่าดินเนาะ
เจ้าอ้วนบ่
เออ FC มาดิ
โอ
FC
้
น
มาดินมันตู้เด่นเวลา FC จะมาดินเต้าตอนบ่ายมาเด้อเพิ่นว่าอย่างตู้เด่นมานำเอา
อืม
FC อันบุญมาบุญของเขาเนี่ยบุญของคุณ
โอ้เพิ่นว่าว่าเอานะให้เพิ่นบ่
เออ เอาอัน
กำไรเคน
เบนเบน
อืม
เวนพ่อบ่
เพิ่นมาจากคนน่ะนะ
มาผู้เดียวเหรอ
เออเพิ่นมาแต่ทางไหน
อืมเอารถแล้วมาเองเลยบ่
รถเราเอง
โอ้เรากระใจแฮะเนาะ
อืม
อืม
มาผู้จักทางเขาบางเพื่อนอ่ะถ้ากลับรถกลับไปกลับมามันน่ะแต่ตู้เด็งโง่ไปเอาอีกไม่มาเอา
เออ
ลงทางเราอ่ะ
อืม
ผู้เดียว
มาลงทางเนาะมีเพิ่นได้ยังมาฝากบ่
สิได้ยังขนมชกหนึง
อืม
โอ้
สินพื้นหนึงเสือตัวหนึงมาให้
โอ
อืมใจแท้แล้วก็เนาะ
้เราเราทางผ่านบ่เนาะทางผ่านบ่เรามาเที่ยวบ่
เรามาเที่ยวแล้วแบบเราอยู่อยู่สวรรค์ก็เฮิงเติบแหละ
เออ
โอ
อืมนึกว่า
จังไห้นจังว่าเราสิเมื่อพุ่นเมื่อมุกพุ่นนี่จังได
นึกว่าเพิ่นตั้งใจมาเนาะเพิ่นมาเที่ยวแวะ
อืม
โอ้ทางผ่าน
หา
เรามากระแตกระแตบุญ
ชิ้นตัวหนึ่งบอกเสือตัวหนึ่ง
กระแตบุญเดือนชามถ้านั้นเมื่อ
อืม
เมื่อพุ่นนะ
อ้าโธ่
นะว่าชื่อที่ดินแม่นนี่อยู่ทำบุชินนี่เรา
โอ้
อยู่อยู่พุ่นก็จะปลุกบ้านอีกเราอะ
หรือว่าเราเป็นนั่นบ่เราซื้อที่ดินให้พวกสายบุญบ่
ใช่ไหมเราว่าหาคิดเฮ็ดไรแต่ห้องน้ำเราอะ
โอ้เราเฮ็ดเฮือนเราเอง
เรือนอีกสิเมื่อเฮ็ดอยู่พุ่นก็หลังหนึงอีกแล้วอะ
อืมโดยเพิ่นบ่มาเฮ็ดให้น้องมะนาวหรือบ่น้องเฮือนใหม่
อืม
อยากได้อยู่ว่าจักก็ได้
อย่างไรอะเนาะ มันของมีแน่ละศาสตร์นี่ว่ะ
สร้างถามเขาก็ได้เนาะ
อืม
โอ้ยก็ได้เนาะคนเฮาชีวิตบ่จบเนาะ
แม่น
เออนั่นบ่ที่ว่าตู้คำว่าน้องมะนาวสิไปอยู่ไทยนะ
ก็ต้อง มีหวัง น้องมะนาวสิไปดีบ่
เออ
อ๋อ
คือว่าสิไปอยู่กาฬสินธุ์บ่
แม่นเห็นในคลิปเพิ่นเนาะเพิ่นชวนดินชื่อบ่ซะ
อืม ลั่นคนกาฬสินธุ์บ่
คนกาฬสินธุ์
อืม
ลูกสองคนเหรอแล้วของมีผัวแล้วผัวแล้วป้าได้
โอ้
จักปีเพิ่นน่ะอายุเพิ่นน่ะ
ยังน้อยอยู่บ่
ก็คือว่าเช่าไปคือเราอะ
อืมยังน้อยอยู่ซั่น
อืมยังคนยังหนุ่มอยู่เลย
อืม
โอ
ลูกแล้วผู้ชายนะป้าให้ผัวแบบว่าเลิกกันนะ
้
อืม
คนหนึ่งนะเอาให้เมีเมให้เมีย
อื
เนี่ย
ม
ลูกชงเฮียนอยู่บ้านเหรอ
โดยรถก็รถไทยบ่เพิ่นมาว่าน
เลิกเป็นเลิกเขาบุญนะ
โอ้ป้ายไทยบ่
บ่บ่จะฮอดป้ายเป็นหนังสือเนาะ
โอ้บ่เป็นหนังสือ
เราบ่ได้เบิ่งฮอดป้ายมันนะ
เราจอดเป็นผู้เพิ่มเถาชิมพุ่นว่านี่
อืม
รถกระบะ
กระบะบ่คิดว่าสิมาน้องมะนาวไปนะเลยมาเยี่ยมมายามมึงก่อนว่าเนาะ
อืมแม่นมาบ่เห็นเพิ่น
สิไปอีหลีบ่หวัง
มาก็ตกใจเนาะมาบ่เห็นดีๆ
เออ
เดี๋ยวมาบ่เห็นบาน
ห่วย ไปแล้วกาฬสินธุ์
คือเราคือคือว่านี่คือว่าน้องมะนาวสิไปอยู่ไทยเพิ่นว่า
ถ้าตอนเราอยากไปก็ให้ไปบ่ซะทางแม่น่ะ
ไปกันเราแบบเริ่มเราสิได้อยู่ว่านแล้วเราก็ไปหาเที่ยวหาแบบนี้ชุ่มเปรียบไปชุ่มเจ้านะ
โอ้ โอ้เราเป็น YouTube บ่
เออ
อืม
โอ้
อืม
อืม
ตู้เล่นบามือสงกรานต์นี่สิมาพวกทั้งตู้เล่นทั้งอะไรแล้วอะคนไทยสิมาให้ก็มากินเกงใหม่อยู่หน้าตู้เล่นแล้วก็สิมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้เราเราเป็นยูทูบเบอร์นะ
เออ
อืม
อืม
มากินแกงหน่อไม้อยู่
อืม น่าดูเลย
หน้าตู้ดิน
อืม
เจ้าบุตายเจ้าบ่อยากบ่
อยากอยู่หมู่บ่ชวนสิไปว่าซั่นเนาะ
เอาไปกินไปกินแกงหน่อไม้น้ำเพิ่นนะ
หมู่ชวนหมู่บ่กล้ากินแล้ว
มือสงกรานต์เนาะ
บ่ชวนบ่ไปเนาะ
มือสงกรานต์ปาร์ตี้แกงหน่อไม้
เออ
เก่งน้ำไม้บ่เอ่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเมนูเป็นหยัง
อืม
เก่งน้ำไม้กินแทบทุกมื้อนะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ช่วงนี้ได้กินดูอยู่ไหน
เอาเพิ่นบัดแกงสู่ FC กินเด้มาจากบ้าน
โอ้
นี่ว่าว่านไหนเหรออัน
อื่นเมืองไกล
FC ทางไหนเหรอ
เลย
จักเราบ่เคยเรามาเทื่อนึงแน่พุ่นว่าแต่ตู้เล่นตัวแท้ๆก็บอกอะจักอยู่ดอกว่าแต่ว่ายันผู้วงกุนมาเฮือนเฮาตะกี้แล้วเมื่อ
แล้วแล้วประเทศลาวบ่แม่นดี
เมื่อละแม่นอยู่
อืม
จื้อจื้อข่อยว่าจื้อเยอะเจ้าอยู่กาฬสินธุ์ว่าเออล่ะว่า
อืม
ไผพาเพิ่นมาอันทีแรกนะ
มาที่แรกแล้วก็มาเที่ยวคือกัน
เรามาเที่ยวบุญกองข่าวบ้านเฮานี
มาเที่ยวแล้วเห็นน้ำคลิป
เออ
เอาเห็นน้ำคลิปนำมาตามคลิปคือกัน
่
มาตามคลิป
แม่น
เออ
ถามเราถามก็แต่ แต่เว้นเที่ยงจนค่ำจนพ่อหลิงงูคุ้ยขั้นเขาว่า
เออเรามาเมื่อวานนี้เราก็ถ่ายบ่น้องมะนาว
อืม
ท้าย
เออ
แล้วเอาเวนให้อีกอันนึงอีก
เออ
โอ้ย
เวนเพื่อนมันเอาอันเราให้ตะกี้นะ
มามา เออ
โดยอืมแล้วก็มีของต้นของฝากได้แล้วเพิ่นเป็น YouTube เด้
อืม
อืม
หาทายทำผู้นั้นผู้นี้ได้เพิ่นกันเนาะอืม
ก็สิมาเยี่ยมอีกแล้วว่ะเบิ่งน้ำคลิปบัดก็ยังผูกโชว์อีกแล้วว่ะเมื่อกี้คือปกติได้แล้วว่ะ
ใช้คือบริผูกเลย
บ่บ่ได้ผูกก็แต่บุญก้องเข่าพุ่นว่ะ
แมน
ยัดเก่าเอาลงคลิปเก่าว่าฉันเนาะแล้วว่ะ
บอมันเด้งเนาะ
อืม
มันเด้งอ่ะก็ฮู้อยู่ว่าเท่านั้นเดือนเท่านี้เดือน
คลิปเก่าเด้ง
อืม
วันที่นั้นวันที่นี้
มันบุ้ยไผเอาลงนะสว่างบุ้ย
บ่มีนะ
เนาะ บุ้ยไผเอาลงใหม่นะมันก็ซ้ำได้ว่า
อ๋อ ว่าแชทมาหาตู้เลนว่าพ่อนะ
เนาะมันก็จักอยู่ว่า
แชทมาหาแบบ
เออสอง
ตู้เลน
ส่วนลาย
สัปดาห์
ว่า
ถ้าคลิปตัวใดเด้งแล้ว มันจะขึ้นหนาเลยเนาะสาวลาย
แม่น
แล้วเพิ่นบ่เบิ่งเวลาเด้
นี่นะพูดครับ อืมเฮาก็ฮู้อยู่
แม่น
แมน
แล้วก็สิฟ้าวแห้งนี้เลยจะบ่เบิ่ง
<laughs>
เอา
แต่ปุ๊บ
อืม
เอาบ่ได้เบิ่งได้หยังแล้วฟ้าวมาโลดเนาะ
มีไผเอาลงนะคลิปเก่าเนาะคลิปเก่ามันก็ลบเบิดแล้วล่ะ
แม่น
ฉันก็คลิปเก่าแล้วว่ะ
เออคลิปเก่ามันก็มี
มาตะกี้คือว่ามาก็ยัง
แย่คลิปเก่า
มื้อมีวัน
จะได้เดือน
มันเด้ง
มันอยู่เนาะ
สองเดือนได้แล้วว่ะ
ขึ้นหน้า
กะ
มาแต่บุญกองเข่าเนาะแล้วว่ะ
แต่แม่เพิ่นปล่อยนี่ก็บุญช่วงก่อนบุญกองเขาแล้วเนาะ
บุญกองเข่าออกมาสองคำปล่อยเลย
อืมปล่อยเลย
อ่า
ข่อยพาไปติดดอกไม้ดอกโตกหั่นน่ะ
เบิ่งมันยังกินหันกินนี่ยังลามโฉอยู่อ้าวเอาอีกแล้วบ่ล่ะวะ
อืม อ่าโอ้
อืมบ่บ่มาติ
เอ๊ะที่หัวจะรอกันสมุนท้ายเพิ่นก็ได้
อืม บ่มีไผเอาลงดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ้าลามลงตะกี้พุ่นแล้วอะ
เอ้ยเดี๋ยวว่าแล้วก็ฟ้าวแห้งไอ้ลีจะบ่ได้เบิ่งเวลาเบิ่งวันเบิ่งหยังโดด
เราห่วงแฮงโพดเราห่วง
รีบมาโลดอะเออ
แม่น
น้องมะนาวแฮง
เพิ่นเป็นห่วงแรง
โดยบ่ติเพิ่นแน่นอนเด้งขึ้นมาว่าผูกโชว์ฮะ
อืมฮะเสียใจเนาะโอ้
แม่น
แม่น
เพิ่นบัดลืมเบิ่งวันที่
อ้าวแม่นแม่น
บางช่องก็
เพราะว่าบางช่องก็บ่ใส่วันที่ข่อยยังบ่ใส่เด้อข่อย
เคยเออ บ่
มันขึ้นเอง
ข้อยก็เคยเห็นอยู่แบบว่ารายเดือนเนี่ยมันเด้งขึ้นกับเขาไปอืม
มันเด้งคลิปเก่าเด้งขึ้น
มาเป็นหยังเพิ่นยังผูกเจ้าอีกว่ะ
ข้อยก็เคยเห็นอยู่
เห็น
ผูกแล้วหาไปเป็นเพิ่นมาแล้วก็เพิ่นอยากผูกก็ให้เพิ่นยอมให้เพิ่นผูกเพิ่นว่าเพิ่นชวนมา
อืม แม่นความเพิ่นเด้เนาะจักเบิด
เออ
อืม
ยามเฮาไปเป็นเพิ่นว่า
แม่น
เราเบิ่งน้ำคลิปนั่นเขาเราเบิ่งเหมือนเขาเขาถามพวกเขามาถ่ายถามนะ
โดย
เป็นหยังเพิ่นจึงล่ามโชว์อีกว่ะล่ามแล้วเพิ่นว่าของแนวเฮาไปเป็นแล้วเพิ่นผูกอีกเพิ่นว่าเพิ่นล่ามอีกเฮาให้ล่ามเพิ่นว่า
อืมช่วงนั้นละยอมได้น้องแอมมานี่
อืม
ถ้าว่ามาอันเอื้อยว่าน้องเนาะน้องก็ว่าขี้ข้านน้ำให้ให้ก็น้องผูเราผูก็แล้วเหรอเนาะ ก็ว่าฟังความอยู่
จักแนวใดเนาะ
โดย
จักเบิดให้ผูกบ่ผูก
แต่มื้อนี้คือไปดินเนาะฟังเบิ่งมื้อแรงสิมาตะตรงบอกเวลาบอก
จังได๋คันว่าผัววันค่ำบ่ไปที่ว่าเราสิตึกปลาตึกปีแล้วก็ไปดินหน้าอ้ายก็ตึกปูตึกปลาได้มีอยู่ในกินเพิ่นว่าของแก่นนี่
อืม
ไล่พาไปเป็นห่วงดอกป้ายเพิ่นว่าเป็นห่วงก็เป็นห่วงอยู่ดอกเนาะ
อืม
บัดแม่จะไปนำบัดแม่บัด <laughs> คัดขาบัดนี้
เออ ไปนำสาว
ไกลเติบเลยเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
ไกลเติบแล้ว
ไปนำสาวไร่เพิ่นดูแลอย่างดีดอกมื้อแลงก็มาส่งคนเทือนทับเลยค่ะ
ไปน้ำสาลายอยู่เด้ แม่นบ่ได้ย่างซ้ำ
แม่น
สมมุติว่าน้องเต้าเล่นแล้วก็จับกล้องใส่พร้อมนะหั่นติ
แล่นเท่าไหร่เนาะ
เออ <laughs> จับ
เราลืมจับได้ซะ
เออ
ฟ้าวเนาะ
เปล่าว่า
เออ
พอดีเขาเฮเขาชาเอาเฮเอาชายเขาเพื่อนพอดีเห็นเพิ่นไปก็บอกว่าว่าเอามายังเพิ่นว่าเอื้อยยังสิไปฮับเอาอยู่เพิ่นว่า
อืม แถวในสิสร้างเฮือนอีกบ่เฮ็ดหยัง
จักแหละบ่ฮู้บ่เห็น
อืม
เออค่ะ
ม่วงหมากชมพู่เด้
แหน่โอ้แมวชมพู่อีก
นี่
อ
เพิ่นหากระพิดมักชมพู่เพิ่นมาว่านี่เพิ่นเต้าถามมาเพิ่นจะบ่มักชมพู่เพิ่นเจ้าเอ้ยไล่เพิ่นแต่เพิ่นว่า
ืม
เบิดแล้วบ่
แล้วไปเช้านี่ว่าน้องของน้าเก็บมักชมพู่อยู่เพิ่นว่า
เอาตัวไอ้สันมีก็ว่าบ่มีอะนะ
อย่ามันยังบ่สุกจักมัน
อย่ามันยังบ่สุก
มันบ่สุกเด้
แล้วไปรุ่นนั้นมันอยากมันชุกแล้วรุ่นนั้นกันเนาะ
มันยังเป็นซ้อนอีกเด้
อืม
มันเปิดซ้อน
มันเป็นตลอดเนาะ
จักแล้วบ่เคยมีกกอันนี้
ข้อยก็บ่เคยมี
บ่ฮู้บ่เคยมีกก
อืมปลูกผักเพิ่นก็งามแล้วออกบ่ได้นะเพิ่นโหมันน่าหลายแท้ปลูก
อืม
นานนี่มันยังจะนาน
พักกันกาดชาวไร่เพิ่นเอามาให้วานบ่ออก
บอก
รดน้ำเท่าไรได้เพิ่นว่าผักกาดเก่าหลายปีได้เขาชื่อว่าสิบ้านเพื่อนเขาบ่ได้วานเพิ่นว่าเพิ่นเอามาให้
โอ้ยเนาะ มันหลายปีมันบ่ออกได้พอหอมปีปีกว่าๆนี่ยังออกอยู่นะเออผักกาด
บ่แม่นผักหอมผักกะ ผักกาดได้ ผักกาดอันเฮาวานมันเป็นในเพิ่นห่อมาให้
อืมผักหยังก็ตามเนาะมันหลายปีเนาะมันก็บ่ออก
แม่น มันเก่าเกิน
มันหมดคุณแล้วอะคุณภาพแล้วก็บ่มีเนาะอืมฮ้อนเนาะอยู่ไร่อยู่นากันยังไคแต่ว่ามีลมมาแล้ว
แม่นอยู่นามันกกไม้หลายเด้
ก็ไม่ลายปัญหาออกมาแล้วตกใจว่าพายุเข้า
ย่านนี่ก็มาอยู่พายุว่าพื้นพายุย่าน
แม่นเลยเนาะ
แม่น
เงินก็บ่ดี
ยาก
ผัดเพื่อนผัดชันไปตายแล้วอิหยังกระเพงอิหยังกระเพงซุมื้อนี่เนาะซื้อมาต่อเติมมาใส่กันละ
แม่นนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างเนาะตะกี้ปูนสอบละร้อยร้อยในเงินเศร้าหากันยังเศร้าหามันนี่เกินห้าร้อยนะ
สอบเท่าไรเกาะตอนนี้
เจ็ดสิบปลายพัน
ป๊าดโธ่เจ็ดสิบ
อืม ปูนแดงแปดสิบ
สิบสองเจ็ดแสนกว่าติ
แปดสิบ มึงแน่เกินเงิน
อืม
เงินเพลงก็
โพด แม่นโอ้มีหวังแล้วเนาะเฮ็ดเทือนเฮ็ดซานน่ะอยู่ได้ก็อยู่ไปบัดแต่ทางผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดอันใดก็อุกน้ำอยู่เนาะ
อันบ่เฮ็ดโอมีเฮือนอยู่เนาะผู้ที่สร้างใหม่
แม่น ถ้าคือสิว่าไม้ตอกกอกตานี่ไม้ก็เบิดแล้วเนาะบ่อยากมีแล้วไม้หั้นนะมีขายก็แพงคือกันอืมนี่ก็น้องเตอว่า
ตื้
เพิ่นบ่ไป
บ่ไปน้ำเอื้อยบ่ติอืม
ยามเอื้อยเพิ่นเนาะ
อย่างไม่คันแม่บ่พาไปบ่บ่ไป ไปก็มันแบบเมื่อยย่าง
เตอนะ
อู้ยบ่ไปก็ได้น้องเตอเอ้ยเป็นลมเป็นแรงคันยางอะเนาะ
บ่ได้ไปเด้อบัดนี้ว่ะ
ไปแล้วเป็นห่วงเจ้าคือหยังน้องมะนาวนี่ได้กินหยังน้องเตอได้ซะ
แต่บ่ฮู้มื้อนั้นนะจะว่าน้องอยากแล้วว่ะเอ้า
เออ ได้กินหยังเอาเมื่อให้น้องเตอแล้วอ่ะป้าดว่ะเพิ่นมี
อยากเอาเมื่อเท่านั้นแล้ว
บ่ไปคันว่าอยากไปเฮาบอกบ่ได้พังได้ไปแล้วเด้
น้องชายผู้เดียวแพงคือหยังนี่
อืม
ดื้อๆแล้วมื้อนั้นแม่ไล่อยู่เทกโทรมามื้อน่ะอ่าอย่าไปก็บ่ให้อันนั้นนะใช้หมวกใช้อันนั้นอัดหน้าอัดตาแน่มันแดดเพิ่นว่า
อืมไม่หักบ่
อืมก็สิเป็นห่วงเนาะ
มีได้ไล่นี่
โอ้แล้วโทรมาบ่
มีอะไร อืม
อืมอืม
เดือนหลังสงกรานต์เลยฝากเงินมาให้ใช้เพิ่นว่า
โอ้
อืม
คักแล้วฉันแบบนี้ติ
หลังสงกรานต์
ฝาก อืมฝากมาน้ำตู้คำเพิ่นน่ะ
ก่อนสงกรานต์เป็นหยังเนาะยังได้ดินสงกรานต์
เลย แม่น
ตู้
มันสิเบิ
แม่น
คำชื่อเสียเพิ่นนั่นว่ามือซื้อนั่นตัวหนึงว่าซื้อมาให้เพิ่นเสียสงกรานต์
ดก่อน
ลายดอกไม้บ่
ว่านะ
เออเสือดินสงกรานต์
เออซื้อซื้อมาเขาเก่งกันเพิ่นว่า
อืม
อ่า
อืม
ซื้อให้อันลูกตู้คำ
คุณว่า อืม
เก่งเพิ่นว่าเก่งนางฟ้าเนาะบ่กล้าได้เนาะบ่กล้าเต่าเนาะ
เก่งนางฟ้า งานยิ้มคือเก้าแม่แล้วก็อารมณ์ดีไข่นะว่าเจ้าเดี๋ยวนี้พญาติ
ยังเจ็บอยู่ว่าสิต้มน้ำร้อนเช้านี้เดี๋ยวถามคุณเจ้าต้มน้ำร้อนก่อนว่ะ
โอ
เดี๋ยวมาต้มน้ำร้อนจะมาก่อน
้
ต้ม
อืม
ไปต้มร้อนอยู่
หวานบ่คือต้มหางไหม
ต้มบานนะ
พญายบเจ้านะ
บ่อย่าหยุบยามันยังบ่ยังเจ็บอยู่
หากกินประมาณ
ถอยว่าดิ
เออ
อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนบ่ผักหวานนะหวานหยังก็เวลาเจ้าไปขอมา
หวานเนี่ยมามาแต่บ้านผู้ชิมจักหวานจังจำชงกับปั้นต้มกินลงเบิ่งก่อน
เจ้ากินจักมื้อได้ซะ
ว่าสิต้มต้มตะกี้กินมื้อหนึงหนดยา
เจ้าบ่ลองกินติดกันสักหนึ่งอาทิตย์เนาะ
เออต่อเนื่องก่อนทิศสองทิศพอแหล้ว
เพราะว่าโรคเจ้ามันก็ไหล
เป็นมาดนแล้วเนาะแม่น
เป็นเฮิงเลย เพราะว่าเพื่อมันสิลงมันก็ยากเลยเนาะคันสมมุติมันหยังก็
อืม แม่นเออเพิ่นก็ได้คามาปลูกนำบ่
อ่าปลูกหัวข่าแล้วดีเนาะ
แม่นแม่น
เอาขี้ฝุ่นมันยังมาใส่แล้วมันโป่งหัว
เพบ่ได้หนึ่งจำแจวเนาะอืมใส่ต้มไก่ก็แซ่บใส่หยังก็แซ่บนะคะนี่
แม่น อืม แม่นมีค่าเด้มีค่าคือหยัง
หอม เลยมีค่าเบิดอืมสิมาตอนใดเด้เนาะ
จักแหละ
หางบ่น้ำแม่นบ่มึง
มันเมื่อยเนาะเพื่อสิฮอด
แดดก็แดดเนาะโอ้ยพอดีเจ้า
แต่ย่างเมื่อวานนี่ย่างกลับไปกลับมากลับเมื่อเมื่อดินน้ำเพิ่นนั่นมากลับออกเมื่อหน้านี่ขาโป่งย่างเกะเกะบัดเมื่อ
อืม
มาสิไปชื่อแป้งเย็นมาใส่มันแฉะไป
อ่
อืม
อืม
า
คือบ่ได้อ้วนปานใดแล้วกันเนาะ
มันแฉะ
อืม
ตั้งเป็นน้ำคนนะตั้งสิเป็นเนาะ
มันแรง
บ่อ้วนแต่ว่าขาออกเลยขาใหญ่โตเราบ่อ้วนแต่เราขาใหญ่เด้
อืม ข่อยนะว่าอ้วนสิข่อยย่างไปใส่ก็ได้แต่บ่เคยนะ
อืม
เบิ่งช้ำช้ำช้ำนี่มันจักเบิ่งหนึ่ง
อืม
อืม
แรงครึ่งเจ็บ
ต้องใส่สูงเนาะคันขามาโปะเอามันแยกกันเด้
โอ้ส่งติดเลยเหรอ
เอา
คือ
นุ่งชง
แบบนี้เด้
เฮานี่บ่
กันแล้วนุ่งชงกันยาว
แม่น
แล้วหนึ่งส่งมาแล้วจังหา
มันแบบติดเออ
เอ
อืม
อ
มันแชบวันนี้
เพิ่นบ่เคยใส่เด้
อืม
อืมใส่สินที่แบบไปง่าย
ไปง่าย
บ่ปลูก
มันมาโป๊ก
โอ้เขาสิบ่โปะ
อืมแล้วใส่สูงมันจังปลูกชาวลายเป็นแนะนำแล้วใส่โอ้ยปลูกบดเลยนะบาดนี้
เออเราบ่เคยใส่
อืม
อืมไอ้สันเนาะน้องมะนาวบ่อยู่กะโอลมน้ำแม่เพิ่นก็หลายเติบแล้วให้เราแก้อยู่โต
เบิดได้บัด
เบิดละบ่อืม
นี่เห่าแก้เบิดมันเฉาะเดินเพิ่งมันน่ะ
อืมโอ้ได้หลายชอบเติบเลย
ยัดน้ำเนาะปีละหน่วยสองหน่วยหมอนก็เนาะ
แม่นแม่นพอได้หมู่
ห่วยได้หลายหน่วยเติบเลยนี่สามสอง
มันก็บ่แพงดอกหน่วย
สามสอบสอบละสามสอบละสามหน่วยได้บ่
น้ำตลาด ประมาณเท่าไหร่ก็สว่างซื้อ8,000บ่หน่วยหนึ่ง
แปดพันบ่หน่วยหนึ่ง
เอาก็เอาปีละ10หน่วยหรือว่าแล้วแต่เนาะ
แปดสิบเนาะ อืมได้ไปได้อยู่นะสิบหน่วยนี่ได้บ่
ยัดไปทีละเล็กทีละหน่อยมันก็บ่เปลืองเงินเด้คันยัดหลายทีเดียวเปลืองเงิน ซื้อทีละหน่อย
แม่น อืมแล้วน้ำกกก็มีบ่ได้เอาบ่จ้ะนี่
บ่
อ้าเสียดายเนาะมันหาวถิ่มเนาะ
ได้ฮอดช่องสองมันจ้ะ แม่อ้อนมาเอาทางของป้านวลทางใต้มันนี่ได้เจ็ดศอก
ต้นมันสูงเกินน่ะสิตั้ดลงอีก
โอ
ตัดเอา
แม่นอยู่เสียวได้ผู้ขึ้นก็ได้
แม่นตัดตอนใหม่เนาะ
ป้าดีป้าดีกว่าได้ยานเลยเนาะ
ตอนใหม่มันปลงใหม่
ขึ้นมาไกลใช่ไหม
น้องตือบ่ขึ้นเอาให้
อืมนี่หมูแดงวะ
ฮะแต่ว่าขึ้นกกนะของป้าผมขึ้นลงบัดลงมาเดี๋ยวค่อยขึ้นสูงสูงโอ้ยที่บ่ขึ้นได้คนว่า
อืม เสียวอ่ะแล้วไอ้เหยืองเนาะ
บัดลงมาแงนขึ้นใช่ปะสูงนึงคนว่า
อืมบัดอยู่เทิงได้จ้ะบ่ได้แห้งเสียวแล้วอยู่เทิง
รู้สึกบ่เคยขึ้นกกหิวเทื่อขึ้นเลยมีอ่อนขึ้นมาใต้ขึ้น
อืม
ดีแล้วบ่เคยขึ้นยังขึ้นได้เนาะ
ทั้งเอา ทั้งเด็มกกน้อยกกแนวมันผู้ได้เจ็ดศอก
อืม
อืม
เอาเพิ่น
อืมๆไปซะมือกันเฮาเนาะ
เลย
เฮาก็สิได้เมื่อเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> พุ่นแหละยามมื้อแลงพุ่นแหละเพิ่นก็ชาวไร่มาส่งดอกค่ะ
แม่นเรามาส่งคนเฮือนถึงซ่านดอก
แม่นบ่ต้องห่วงดอกเนาะก็สิว่าบอก
เราบ่ป้าให้มาเองดอก
แม่น
เป็นห่วงเนาะไปเฮาน่ะเพิ่นว่า
น่ะเราก็บอกคักบ่ต้องเป็นห่วง
อืม โดย
พาพาไปหน้าสาววันค่ำอีกเนาะคักแล้วเพิ่นดูแลดีคือหยังนี่ไปหันมีแต่คนเบิ่งแยง
แม่น
ไปเบิ่งลูกสวรรค์คำจมแต่หึงเบิ่น
ดีเด้
อืม
เบิ่งน้ำชาชับน่ะ
ป้าไปอยู่กรรมช่วงนี้ก็พอแห้งอีกแล้วเฮ้ย
เนาะแต่นางอยู่
กินยาเย็นจังเนาะ
จังว่าบ่ฮู้
ยันกินยาเย็น
อืม
กินยาเอาเถื่อกันเนาะไผมีเงินไผบ่มีเงินก็
แต่ว่าเวลาเราอาบร้อนนี่โอ้ต้มหน่อยหนึ่งก็ร้อนแล้วเด้
อยู่กรรม บ่อยากสิคิดบ่
กำเหยเว้า
บ่อยากสิคิดได้สภาพเราได้ข่อย
อยู่กรรมเนาะ
ที่ว่าอยู่กำ
อยู่กรรมเวรกรรมเนาะ
อืม
กรรมเฮ้ย
คันไผมีเงินแหน่ก็บ่เบะออกหน่อยนึงบ่
บัดผู้ใดเสียชีวิตเพิ่นว่าเอิ้นเพื่อนดีติ
แม่น แม่นจักเนาะหลายคนหลายเป็นแบบ
อืม
แต่ว่าเพิ่นเอิ้นเฮือนอยู่กรรมก็ถูกเด้เพราะว่าเฝ้าหม้อน้ำร้อนย่างไฟ
กรรมนี่บ่แม่นกรรมไผได้หนักนี่กรรมผัวเวลาอยู่กรรมนี่จักครัวพื้นครัวไฟต้มน้ำแม่นเขาเด้เฮาหัวนั่งอยู่ซื่อแล้วเฮา
บ้าผัวบางคนนี่บ่ได้เฮ็ดเด้ผัวบางคนนี่
เอาบ่เฮ็ดมันก็
บางคนนี่กำแม่เด้
กรรมแม่อีกบ่ บ่แม่นแต่กรรมผัวได้บ่
แม่น
ผัวฮอดบ่มาซ้ำเนาะบางคนผัวอยู่ไทยเฉยเลยเนาะ
แม่น
มีบางคนยังผู้นั่งอยู่นี่ก็คือกันนั่นแหล้วสิเว้าไปนำไผ
อืม ไผ
เนาะ
โอ้ อาอาจ้ะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายแห่งยาวเนาะ
เออ
เว้าเรื่องกรรมมาแล้วเนาะ
โดยโดย
เออบ่
โอ้
โอ้ย
ได้กลับมาเลยภายในแต่บ่
ปล่อยวาง
โดยโดยอาสบายดีเด้อแม่เด้
เว้าบ่ โอ้ยสบาย
อ โด
สบายดี
ดีเนาะ
ย
โอ้ลงไปเบิ่งพักน้องมะนาวก่อน
เหี่ยวครับ
เอ้อเพิ่นได้บันไดใหม่เนาะ
หาบอ้าบ่เห็นหาบแต่ละมือนะอื้อ
ไผเฮ็ดบันไดให้อะ เฮ็ดเองบ่
ใช่นะ
บันไดเองแหล้วเนาะแนวมัน
อืมผักเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็หดน้ำให้มันสิต้นบ่ไหวย้อนมันแดด
หญ้าแล้วว่าเคยเห็นว่าสูง
ใช่นะ
กกยังใหญ่ๆนี่
กว่าผักนี่เนาะ
โอ
ใบใหญ่นะ
้อันนั้นก็ไผ่แล้วว่าเฮ้ย
หืม โอ้
เออสมพอดี
ลูกหลานหลาย
ผสมพอดีคิดว่าหญ้านะ
ต้นกระเจี๊ยบ
โอ้ต้นข่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดวงกว้างๆเนาะใส่ฝุ่นรดน้ำเอาจุอยู่นี่
เออ
บ่ได้หดน้ำบ่หวานคือแห้งแท้
แตกไวขนาด
ว่านี่เลย
เออใช่อยู่ดอกอันก็คนก็แห้งอยู่เนาะ
อันนี้ผักแพรว
แพว
อืม
บ่เฮ็ดนานเจือกันเลยเนาะจังง่ายเฮ็ดง่าย
บ่ได้เอากกไม้ที่ใหญ่ๆใหญ่ๆมาปลูกให้น้องมะนาวตกใจเนาะ
ต้นหยัง
พวกหยังก็ได้ที่มันเป็นใบใหญ่ๆไวๆอยู่เด้อะ
อ๋อ
พักที่ใหญ่ไวแท้เราอะเลย
แม่นๆเซอร์ไพรส์บ่
โดย คือไฟน้องมะนาว
โหคิดแนวบ่ติผู้บ่อหน่อไม้เพิ่นก็
โดย
อืมเพิ่นเนาะ
เป็นของใหม่พู้
ผักบัวเพิ่นก็
ตัดปลายมันเนาะ
คนไม่ไล่ใช่ไหมจักบอก
แม่นไม่ไล่
ยังบ่ปรุงยาวปานใดเนาะ
เอาฝุ่นใส่เหงากันน่ะบัดแล้วมันออกป๊าดโธ่สับลาบอยู่แต่สิกิน
โดย แม่นแม่นก็ต้องไปหาไกลเนาะ
แม่น
อันนี้ก็คือ
อ่า
เพราะว่ายามมา
พวกแป้งนัว
โอเค
นี่ก็
เนาะ
พี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละน้องมะนาวก็คือ
ถ้าว่าใส่ต้มเป็ดต้มไก่เพิ่นว่าใส่ว่านัวพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเนาะ
โอเคแล้วพี่น้อง
เบิ่งเพิ่นปลูกคากะดินเพิ่นกะคือบ่จะปุจะปิแท้สิประมาณนี้เนาะเพื่อนพี่น้องสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะก็มาหาน้องมะนาวกับเพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำมื้อนี้เนาะก็พ่อแต่แม่เพิ่นเพิ่นไปดินว่ะไปดินน้ำสาไลว่ะก็สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี